いつまでも追いかけてるあなたの残像を。夢に。
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น <laughs> เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีพวกหน้าสตินทั้งหลายอยู่กับกูซินเองสุดหล่อหมาตายควายตะลึง และตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บเกมโลบูดกันอีกเช่นเคย และอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Anime Royale นะฮะ <laughs> โอ้ test ด้วยนะครับ อ่ะ map นี้นะครับเป็น map ที่กูจะอธิบายยังไงดีว่าเออให้เข้าใจนะฮะกูต้องใช้โปรแกรม Paint ไหมเป็น map แนวอนิเมะที่เราตัวละครของเราไปสู้กันกับอีกฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยอันนี้จะเป็นแผนที่นะทุกคนไอ้นี่ให้มองมุมด้านบนนะเออ แล้วก็จะแบ่งเป็นทีมสีแดงนะครับ ที่จะมีเมืองอย่างนี้เลยเมืองนะครับ แล้วก็ทีมสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีเมืองเมืองแล้วก็เมืองนะฮะแบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ แต่ละฝ่ายก็จะลงตัวละครอนิเมะนะครับ แต่ละฝ่ายก็จะลงตัวละครอนิเมะนะครับ ไปโจมตีบ้านฝ่ายตรงข้าม ส่วนอีกฝ่ายก็จะลงตัวละครอนิเมะนะครับ มาต่อสู้เหมือนกันนะครับ บ้านใครพังก่อนคนนั้นจะชนะ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแนวอะไร แนววางป้อมเหรอ แนวปกปกป้องฐานก็ใช่ แต่ไม่ใช่ All Star ประมาณนั้นละกัน <laughs> แต่เกมมันมีลูกเล่นอะไรเยอะนะ เกมเพิ่งเปิดทดสอบด้วยนะครับ เข้ามาตอนแรกก็จะมีด่านให้เราเลือกนะ ซึ่งเราเล่นด่านแรกเลยถูกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันมีหมวดอะไรบ้าง ตัวนี้เป็น Daily Quest ตัวนี้เป็น Custom นะครับ อันนี้เป็นตัวละครเริ่มต้นที่เขาให้เรามานะครับ เราสามารถเลือกลงได้นะ เออ แล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังอัปเกรดไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่เริ่มเล่นเลย shop ก็จะมีการสุ่มกาชานะครับ เดี๋ยวจัดให้ดูสักใบสักกล่องหนึ่งแล้วกัน เปิดออกมาเจอเงินนะฮะ ลูฟีดนะครับ นารูโต้นะฮะ นารูโต้อีกแล้วนะครับ เฮ้ย เป็นนารูโต้เวอร์ชันอื่นว่ะ โอเค กูลงไปเลยแล้วกันนะครับ <laughs> เป็นสีเขียวนะนะ อ่ะเดี๋ยวโชว์เล่นให้ดูก่อนสักรอบหนึ่งนะเผื่อคนที่แบบไม่รู้ เฮ้ย แต่ก่อนอื่นแจกโค้ดก่อน โค้ดนี้เลยทุกคน อย่าลืมไปใส่กัน ป้าบนี่ฮะ ได้มาเยอะเลย แต่เดี๋ยวค่อยมาซื้อเล่นก่อน มาจัดเลย โอเค มาเริ่มกันเลย วิธีเล่นนี่ฮะ มาถึงก็วางตัวละครก่อนนะทุกคน ไปเลยนารูโต้โอ้ย เดอะแพ็คคู่นารูโต้โอ้ย มันวางโซโล โซโล เอาโซโลกลับมาเลย หวดมาเลย หวดมาเลย ลูฟิด ลูฟิดไปฝั่งนู้น แล้วก็ตอนนี้ โอเค วางผู้ใช้ฮาร์มอน เงินเราจะดูได้ทางซ้ายมือนะครับ ว่าเงินเรามีตัวอะไรให้ลงบ้าง แล้วก็ตัวละครเนี่ย การ์ดเนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตาม turn แต่ละ turn นะครับ จัดไปลงไปเลย กระทืบบ้านมันเลยกระทืบบ้านมันเลยเอาให้พังไปเลยนี่ โอ้ยมันวางเอ้ยมันเอาพวกพวกอันนี้มาบักขาวล่างโคนไม่ได้แดกหรอกมึงโดนฮาร์มอนต่อยตายมาละมันมาละ ทำไงดีรอเงินอีกนิดนึงแล้วก็ไปเลยเดอะแก๊งจัดการอีกรอบกระทืบมันเลย กระทืบมันโอเคตายหุงไปละโซโลจัดการลูฟี่หน่อยเออย้ายลูฟี่เข้ามาเอาให้ตายหุงไปเลยแง่โอเคบ้านมันจะพังแล้วอุ้ยยังยังยัง ยังยังเอาพวกเจสึเจสึไปเจสึกระทืบมันกลับสวยกลับไปกลับไปกระทืบบ้านมันกระทืบบ้านมันให้พังไปเลย อุซบพลปืนกับเรายิงมันยิงลูฟี่เลยเอาให้ตายเอาให้ตายเลย โอ้โหกระจอกแน่ ตายไปแล้วตายไปแล้วเอาเจสึลงไปต่อยต่อยโอเคคว่ำเอาบ้านให้พังนะเอาบ้านให้พังเลยนะโอ้ไม่พังว่ะเฮ้ยมามันไม่ลงฝั่งนู้นเลยว่ะมันไม่ลงฝั่งนู้นเลยไม่เป็นไรสวยสวยอยู่ ลูฟีดไม่เอาเอาเดอะแก๊งเจสึเข้าไปกระทืบมันตบ ตบเกียนแตกไปเลยโอ้โหแม่งกระทืบมากระทืบกลับไม่โกงเงินห้าพันก็เอาไม่อยู่จังหวะนี้โอ้ ลงมาเลยนารูโต้เดอะแก๊งนารูโต้ บุกเลย รอผลปืนมา support ยิง พังบ้านมาให้ได้สักอันหนึ่งนะครับมันจะมีเวลาจำกัดด้วยนะทุกคนนะดูได้ด้านบนนะครับ โอเคโอ้โห แรงจริงๆเลย ถ้ามันไม่เล่นฝั่งนู้นเราก็ลงไปเรื่อยๆฮะ แล้วเราก็ไปหยอดเจสื่อฝั่งนู้น ให้มันไปกระทืบ ห้าพันลงอะไรดีฮารุมอนละกันโซโลไปฝั่งนู้นต่อ ไปเลยเรานารูโต้กระทืบฝั่งนู้นกัน โอเคบ้านพังแล้วพังแล้วพังแล้วมันจะพังแล้วฝั่งนู้นจะพังแล้วโอ้โหกระจอกนะเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอันกูชนะแน่นอน game over นี่ easy easy โอเคนั่นแหละฮะวิธีการเล่นง่ายๆนะครับอาจจะต้องใช้หัวคิดหน่อยก็คือใช้กลยุทธ์ในการเข้าทางนู้นทางซ้ายทางขวาหน่อยนะนะเออแต่ว่าปัจจัยหลักก็คือคุณต้องมีตัวละครเทพๆด้วยซึ่งแน่นอนว่าเมื่อกี้เราใส่โค้ดไปแล้วจะมาสุ่มกล่องระดับนี้เลยฮะระดับห้าร้อย gem นะนะนี่เลยมีระดับ mythic mythical นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ legendary สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีตัวละครต่างๆนานา เออจัดไปไฟกระพริบมาดูดิกล่องแรก ได้เงินโซโลไม่เอานารูโต้นารูโต้โซโล กูมีแล้วเว้ยซาสึเกะซาสึเกะ เกลือ เกลือมัน เอาอีกรอบหนึ่งครับผมจัดไปไฟกระพริบ เงินโซโล นารูโต้นารูโต้อูซบ ไอ้บีสอิจิโกกากไอ้ไม่ได้ระดับอื่นเลย legendary ไม่ได้เลย มันจะบ้าปะเนี่ย แต่มาเติมได้นะทุกคนนะจัดไปที่ห้าพัน gem สามพันห้าร้อย Robux ต้องมาแล้วล่ะจังหวะนี้ legendary ต้องมาแล้วสุ่มเกลือโอ้ยนี่ไงอุ้ยได้ฐานด้วยทุกคนอันนี้มันเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะป้อมปราการนะครับเราสามารถตั้งป้อมได้ โอ้ได้เจสึเจสึโอ้เกลือต่อดิครับรออะไรเงินเยอะแบบนี้ อย่าไปกลัว เงิน โอ้ได้ลาวาได้เบจิต้าด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย จะบ้าน่ะไอ้ legend ลง legendary หายไปไหนหมดเฮ้ย เงิน ลาวา ทันจิโร่ฮะเมื่อกี้ได้ทันจิโร่มาทันจิโร่ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะเพราะว่าผมเคยไปเล่นใน ไอ ดี ก่อนหน้ามาแล้วเอ้ยแม่งเอ้ยเกลือเกิน เกลือเกิน สามพันห้าร้อย Robux กูเลยนะ เฮ้ย โอ้ดูดิทุกคนเกมสตรีนนี่แม่ง หมายักแม่เฮ้ยมาแล้วซุงโกคู อุ้ยเป็น Dark โกคูด้วย นะเป็นโกคู Black นะครับน่าจะเก่งว่ะเก่งเปล่าวะไม่รู้ไง โอ้จะหมดตูแล้วอีกสามรอบนะครับได้อีกสองรอบเท่านั้น legendary อีกสักตัวเอ้ยมาแล้วเฮลเฟมทุกคนเฮลเฟมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ ก็ดีแต่ตัวที่ดีที่สุดตอนนี้คือไททันเกาะฮะ ผมเคยเห็นไททันเกาะอยู่รอบหนึ่งมันโคตรโกงโอเครอบสุดท้ายท้ายสุดครับผมภาวนาให้เราได้กัน ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> motherfucker โอเคมา ได้เวลาแล้วผมดึงทันจิโร่เข้าไปก่อนซุงโกคูฮะแล้วก็เฮลเฟมครับผมตัวนี้น่าสนใจโอเคพ้นปืนใหญ่ของเราก็น่าสนใจอยู่นะครับ ตัวพวกนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะทุกคนนะเผื่อใครไม่รู้สามารถอัปเกรดดามง damage ได้อัพไปเลยอัพไปเลยตัวไหนอัพได้อัพไปเลยส่วนอย่างอื่นผมว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับก็แค่นี้ก่อนดีกว่านะนะ อ่ะพร้อมแล้วไปมาดูกันรอบนี้กูจะชนะไหมมีคนเชิญพอดี มึงอ่านมาเชิญคนอย่างกูอย่างนั้นหรือมึงเจอนี่เหล่านารูโต้กูไปก่อนเลยไปก่อนเลยเหล่านารูโต้บุกเลยนะครับเขาไม่ยอมลงด้วยไหม โอเค อ๋อเขาดูเชิงเขาดูเชิง ที่เจอทันจิโร่กูทันจิโร่กูไปแล้วสับม้วนไปแล้วครับผมทันจิโร่กูม้วนเอาฐานก่อนเลยมันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเฮ้ยนี่ยิงยิงไปโอเคโอเค เดี๋ยวเราเอา ซุงโกคูของเรามาฟังเนี้ มาแล้วครับผมอู้อู้เก่งนะเนี่ยอู้หู มันโหดเกิน มันเฟี้ยวอยู่นะดูดิมันบินได้ด้วยนะครับโคตรเท่ ไปจัดพลังมาหน่อยแต่มันช้าไปหน่อยมาเฮ้ยเอาตายแล้วแม่งยังไม่ทันทำหานอะไรเลย ตายแล้วเว้ย แค่นี้ก็ตายแล้วเว้ย เมื่อกี้ผมเอาฐานผมออกมายังเออเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะรอตังก่อนนะ มาโอเคเอาซุงโกคูมาก่อนแล้วกันนะโอเคจัดการมันก่อนแต่มันก็แรงนะทุกคนนะพลังมันอาจจะช้าแต่มันโคตรแรงใช้ได้ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ โอเคตั้งป้อมปราการรอยิง โอ้โหโคตรแรง <laughs> ยิงโคตรแรง ยิงมัน ยิงมาเลยโอ้โห โอเคใช้ได้ใช้ได้ถือว่าทำดีถือว่าทำดีไปแก๊งนารูโต้ลุยเลยแก๊งนารูโต้ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะฮะผมเอาเขาไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่เลยนะครับคนนี้ถือว่าเล่นเก่งฮะถือว่าใช้ได้เลยแต่ว่าทันจิโร่เราคอยดูฮะม้วนไปละนี่ม้วนไปเลยเป็นไงล่ะนะครับโคตร โคตรเฟี้ยว เฮ้ยมันจะบุกเฮ้ยมันจะบุกเฮ้ยมันจะบุกเฮ้ยสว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 ย ไปเลยโกคูกูไปแล้ว ให้ทันจิโร่มาอีกแล้วฮะทันจิโร่มาอีกแล้วทันจิโร่ได้แน่นอนรอบนี้ทันจิโร่ได้แน่นอนม้วนไปเลยเอ้าชิบหายยังไม่ทันทำหาอะไรเลยตายโหงซะเร็ว เฮ้ยมันเอาซุโกคู ไปเลยเดอะแก๊งนารูโต้บุกทางนี้ก่อนเลย ตอนนี้เงินคูณสองอยู่ถือว่าใช้ได้สวยสวยเออมันบุกมาแล้วมันบุกมาแล้วฝั่งนี้มันบุกมา เฮ้ยเอาละฮะตอนนี้จะนับแล้ว overtime จะ overtime จะ overtime overtime แบบนี้ก็สวยสิครับ ทันจิโร่บุกไปเลยทันจิโร่ overtime แล้วทันจิโร่สับไปเลยตูมพังไหมพังไหมโอ้ไม่ตายมันไม่ตาน มันไม่ตานเลย ทันจิโร่มาอีกแล้วทันจิโร่กูทันจิโร่กูตัวแปรสำคัญในครั้งนี้ ไปเลยม้วนไปเลยทันจิโร่ทันจิโร่ม้วนไปสับตูมเรียบร้อยชนะ <laughs> easy ก็ถือว่าใช้ได้ฮะสำหรับเกมนี้แต่ว่าซุงโกคูเราค่อนข้างกระจอกไปนิดนึงว่ะสำหรับผมนะเออมันกระจอกมากเลยนะนะเนี่ยอย่างทันจิโร่ผมเนี่ยผมถือว่ามันเก่งมากเลยนะเพราะว่ามันสามารถวิ่งเข้าหาป้อมได้ไงแบบมันม้วนน่ะเออใช้ท่ากังหันน้ำมันอ่ะโคตรเจ๋งแต่ว่าไอดีผมอีกไอดีหนึ่งมันมีดีโอไงและไอดีโอแม่งโกงมากเลยทุกคนโอเค อีกสักรอบไหมอีกสักรอบมาเขาน่าจะอยากแก้มือนะทุกคน จัดให้เขาหน่อยละกันเบิ่มๆอ่ะมาวางเลยวางเลย วางเลยทันจิโร่กูมาแล้วเนี่ยทันจิโร่กูมาแล้วเนี่ย เอาฝั่งนี้ละกันฝั่งเดิมเลยนะทันจิโร่ม้วนไปเลยทันจิโร่ทันจิโร่ครับม้วนทันจิโร่กูม้วนไปแล้วฮะทันจิโร่กูม้วนไปก่อนเลยม้วนไปก่อนเลยนะนะอุ้ยพังหมดละ <laughs> มีเฮลเฟมก่อนเลยรอเงินก่อนฮะรอเงินก่อนเดี๋ยวผมจะให้ทันจิโร่เราพุ่งเหมือนเดิมนะโกงจัดๆเลยไปเลยทันจิโร่ ม้วนไปเลยทันจิโร่ม้วนไปแล้วโอเคได้อีกรอบหนึ่งทันจิโร่สวยเราตอดไปเรื่อยๆเราตอดไปเรื่อยๆสายตอดอยู่แล้ว โอเคเราตอดแม่งทั้งสองฝั่งนี่แหละโอเคต่อไปซุงโกคูของเรา มาลุยเลยแล้วกันและนารูโต้ตรงนั้นมัน bug หรือเป็นตัวหำอะไรวะ <laughs> ถ้ามัน bug อย่างนั้นนะเฮลเฟมเฮลเฟมเฮลเฟมเคลียร์ฝั่งนี้นะฮะโอเคทันจิโร่เราพร้อมอีกแล้ว ทันจิโร่กูพร้อมม้วนอีกแล้วฮะพร้อมม้วนอีกแล้ว <laughs> ทันจิโร่ไปเลยม้วนไปเลยน้องสวยน้อง โดนไปเต็มๆโดนไปเต็มๆแล้วก็เอา the gang มาไว้ฝั่งนี้ฮะ the gang ม้วนไปไปเลยลุยลุยลุย โอเคมันเอามันเอาเจสึมาขวางแล้วฮะไม่เป็นไร เราไม่กลัวอยู่แล้ว คิดว่าเรากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเลยเดอะแก๊งนารูโต้เราจะเอาป้อมฝั่งนี้ให้พังก่อนนะฮะเฮลเฟมเราพร้อมเฮลเฟมเราพร้อมทันจิโร่พร้อมทันจิโร่พร้อมม้วนอีกแล้วม้วนไปเลยทันจิโร่ไปแล้ว ชอบจริง ชอบทันจิโร่มากเลยทุกคนแม่งมันโคตรเก่ง <laughs> โอเคโอเคมันจะบุกฝั่งนี้ฮะมันจะบุกฝั่งนี้ บุกฝั่งนี้ใช่ไหม ได้เลยเจอหน่อยละกันนะนะทันจิโร่พร้อมทันจิโร่พร้อมม้วนแล้วจ้าน้องๆไปเลยจ้าทันจิโร่ตูมไปแล้วโอเค เอาโกคูมาหน่อยดิพังไปแล้วฮะหนึ่งจบหนึ่งนาย <laughs> แล้วเราก็บุกฝั่งนี้ยาวๆเลย สวยสวยไปเลยไปเลยบุกไปเลยบุกไปเลยน้องๆบุกไปเลยโอ้โหสนุกจริงไปแล้วมึงโดนแล้วโดนแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว <laughs> ชนะแล้วโอ้โห easy easy ทันจิโร่จ๋าม้วนไปเลยจ้า แค่นี้ฮะทุกคน โอเคสำหรับแบบนี้ฮะทุกคนเอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันใครสนใจจะเล่นก็ลองมาเล่นได้เขาเปิด test ให้อยู่นะเออแต่ไม่รู้ว่าปิดตอนไหนเหมือนกันนะครับแต่ที่รู้กูเติมไปแล้ว สามพัน กว่า Robux <laughs> เออจริงมันจะมีตัวที่หลากหลายกว่านี้อีกนะมีตัวเยอะเลยนะครับใน shop หลายคนจะได้ระดับ mythic ก็ได้ใครจะไปรู้โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป